ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทย ร่วมงานบุญมหากุศล มงคลแห่งปี สุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมงานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถช่อเอกและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าลอยฟ้า แห่ธงประจำปี ณ วัดเนินตูม หมู่ที่2 ตำบลสแกกรัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี กำหนดงานในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกา ร่วมบุญติดยอดผ้าป่าลอยฟ้า เวลา 13 นาฬิกา พิธีแห่ธงประจำปี เวลา 19 นาฬิกา 9 นาที พิธียกช่อฟ้าเอกเจ้าภาพอุปถัมภ์โดยคุณแม่นิตินิกุลถวายผ้าป่าลอยฟ้า เจ้าภาพรองในการยกช่อฟ้าสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพรอง ยกช่อฟ้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีเป็นต้นไป ยกได้ทั้งวัน ติดต่อสอบถามรายละเอียด ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้า ทอดผ้าป่า โรงทาน ของรางวัล สามารถติดต่อได้ที่พระอาจารย์ดอกอ้อ โทร 092 329 3659 สำหรับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดเนินตูม มีการจับหางบัตรลุ้นรางวัล อิ่มบุญสุขใจ โชคดีได้รางวัลใหญ่กลับบ้าน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2566 ขอเชิญร่วมงานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถช่อเอกและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าลอยฟ้า แห่ธงประจำปี ณ วัดเนินตูม หมู่ที่ 2 ตำบลสแกกรัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี
ศาสนาสอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนหนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บตาย พระว่าไม่เที่ยง สังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มาเถิดนาท่านสาธุชน กำไรของการเริ่มต้น ส่งผลเราเมื่อปลายทาง